ก็กราบสวัสดีครับ ก็วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับก็วันนี้เหมือนเดิมนะครับ ผมมาแกะกล่องนะครับ พัสดุที่ลูกค้าส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับ ก็เครื่องนี้เป็นลูกค้าทางเพจนะครับ ก็ส่งมารอบที่ 2 แล้วนะครับ เป็นเครื่องที่ส่งมาปลดรายเดือนนะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าเป็นรุ่นอะไรกันนะครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ ก็เครื่องนี้เป็นของคุณกิษยงนะครับ ส่งมาจากจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ก็ลูกค้า ส่งมาทำรอบ 2 แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นรุ่นไหนครับ ก็ท่านไหนสนใจจะส่งมาปลดล็อกนะครับ ก็ทักมาได้ทางเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งที่อยู่ให้นะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าอยู่ภูเก็ตนะครับ ก็สามารถนำเครื่องมาให้ที่บ้านนะครับ ผมทำปลดล็อกรายเดือนซ่อมมือถือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ทุกอาการเสียนะครับ ก็ เอามาทำกันได้นะครับ ก็ราคาผมบอกทางเพจนะครับ ทักมาแชทมาคุยได้นะครับ ก็ สอบถามราคาได้เลยนะครับ แต่ละรุ่นนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับความยากง่ายนะครับ แล้วก็ต้นทุนของค่าอะไหล่ในการซ่อมนะครับ ในการปลดล็อกรายเดือนนะครับ ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ทักมาทางเพจได้เหมือนเดิมนะครับ ที่ผมบอกไว้คือเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับ เราจะมีแอดมินตอบให้นะครับ รุ่นนี้นะครับน่าจะเป็น A5 2020 นะครับ ก็โอเคครับ รุ่นนี้เป็น Oppo เดี๋ยวผมแกะเคสตัวเคสให้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Oppo A5 2020 นะครับ ตัวนี้ปลดล็อกรายเดือนแบบไม่แกะเครื่องนะครับ ราคาหลักร้อยเท่านั้นนะครับ ทักมาได้ทางเพจมอสโมบายนะครับ ก็เรารับซ่อมรับปลดล็อกทุกอาการเสียนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ